วันนี้ก็จะเอาเหยื่อที่ทำทำไว้มาตามหาปลาไซส์กันนะครับ ก็จะเปิดด้วยกระดี่ก่อนนะครับ เพราะว่าตีสนุกนะฮะ น้ำขึ้นสูงแล้วนะฮะช่วงนี้ โดนครับ โอ้โห โดนตรงนี้โดนเลยฮะ ใต้สะพานนะครับ <laughs> แต่เป็นกระสูบจิ๋วนะครับ ตัวเล็ก อ่า ไม่ใช่ปลาไซส์นะครับ ก็ปล่อยครับผม ก็ตามหาต่อ ปีนี้น้ำมาก ทำให้พื้นที่แถบนี้ได้พอมีกระสูบน้ำไหลได้เล่นกับเขาบ้าง เรียกว่าปีละครั้งว่างั้นเถอะ อันนี้ก็เป็นหมายดังนะครับ ถ้าอยู่แถวศาลายานี่ก็น่าจะรู้จัก อ่ะไปเงียบนะครับ ย้ายครับผม ลองมาตัวน้ำนี้นะครับ อุ้ยเรียบร้อยครับ ถึงสูบนะครับ ตามกระดี่นะฮะ โดนจนได้นะครับ อาจจะหลุดแล้วด้วยนะ ต้องรีบยกหน่อย อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูไซส์นี้กันนะครับ โอ้กัดโดนช่วง ขอบปากพอดีเลยนะครับ โหไซส์ดีนะฮะ ถือว่าตัวนี้ผ่านนะครับ ฟื้นหรือเปล่าเนี่ย โอเค อ่ะ ไหวนะครับ ไปแล้ว ถึงหมายเด็ดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะยังเด็ดอยู่หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปตรงนี้ก็น่าจะรู้นะครับ รู้เรื่องนะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้มินนาวดูนะครับ อาจจะเบื่อ ก็ดีแล้วก็ได้นะ โดนครับ ตัวนี้ น่าจะใหญ่อยู่นะฮะ กัดตัวนี้กัดเหยื่อทำเองนะครับ โอ้โหเจอไซส์เรียบร้อยนะครับ เหยื่อใหญ่ ปลาก็น่าจะใหญ่ โอ้โห เรียบร้อยนะครับก็ เรียกว่า น่าจะไซส์บอสเลยนะฮะตรงนี้นะครับ ครับกัด มินนาวนะครับทำเองตัวนี้ โอ้ย โลกว่าได้นะครับใหญ่มากนะครับ บอสเลยนะฮะ ดูไซส์นะครับ โหใหญ่มากนะฮะกัดมินนาวตัวนี้นะครับ ห้าจุดห้า เซน เรียกว่าบอสมากเลยนะครับ ไปเก็บครับ ตีไม้ ตีไม้แรกก็เอาเลยนะครับ ตามมาถึงนี่เลย สรุปตามหาปลาไซส์วันนี้ ก็เจอนะครับ นานๆทีได้ตีกระสูบแถวนี้บ้างก็ พอหอมปากหอมคอ ถ้าชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ